ฝน ฝนกระตก ไม้กระดีดตาปะเนี่ยเอาน้ำลายกระย่อย <laughs> โอ้ยอยากหัวกับของ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาม่วนกับอิวมือนี่เนาะอิวผ้าอันผ้าฝนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า มือเหงาเหงาเนาะฝนตกตก อยู่บ้านกะ กะนั่งเหงาถิ่มซื่อๆจ้ะพี่น้องจ๋าเข้าป่าดีกว่า มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องจ๋า พอแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้ อันนี้ดอกแรกเลยเด้อจ้าแต่ว่ามือนั่นอิวก็ย่างผ่านทั้งนี้แต่ว่า คือบ่เห็นเพิ่น เฒ่าคักแล้วจ้าพี่น้องจ้าเอาเพิ่นไว้นี่ละเนาะ เทิงอัน หนอนก็กินเพิ่นนำ มื้อนี้เฮาเลือกเอางามๆเลยมื้อนี้ พอได้เก็บออมๆแอมๆอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นนั่นเริ่มสิใหญ่จักหน่อยแล้วเนาะ อิว่าอัน อิว่าเพิ่นใหญ่พอดีเก็บแล้วจ้ะนี่ โอ้ย เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าอิวอันเล็มมาบางหัน แต่พอได้อยู่จ้า โอ้มองนี่ นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อืมเสียงฝน โรแมนติกขนาด โรแมนติกอยู่ในป่าเห็ดผู้เดียว มื้อนี้อิวัน อยู่ไปส่งน้องเด็กสเตอร์แล้วเด้อจ้ามื้อนี้ ก็เลยอันอยู่บ้านเหงาๆผู้เดียวห้วย ได้เสื้อกันฝนจ้ะ เขาป่าทอนแล้วพี่น้องจ๋า เขาป่าทอนแล้วเนาะ อยู่บ้านก็เหงาเนาะ พอน้องเด็กสเตอร์เพิ่นการเฮ็ดงานยามมื้อคืนเพิ่นกลับมายามมื้อเช้ายามมื้อเว็นเพิ่นก็นอนจ้ะ ก็บ่มีหมู่ตัว พอได้เก็บออมแอมออมแอมจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศแม่จ้ะพี่น้องจ๋าอยากให้พี่น้องได้มาสัมผัสนำกันเด้อจ้ะ งามคือหยังนี่จ้ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งจ้ะเขามาในนี่อิวล่ะอยากได้อันหมอแบตให้ มืดจักหน่อยเด้อจ้ะแต่ว่าพุ่นนะจ้ะเพิ่นนั่นอยู่น้ำพื้น พุ่น พุ่นจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่จ้ะ พุ่น ต้องส่องกันจักหน่อยเด้อจ้าบัดนี้ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาม่วนนำอิวกลางฝนเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย เป็นหัวจะออกไหมจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง ดอกใหญ่เด้อจ้ะ ขา ขาอวบอวบพี่น้องจ้าอิวหมานแล้วจ้าเบิ่งดูนี่ ดอกน้อยๆเลย อุ๊ย อุ๊ยปลอดภัย อ๋อบ่ปลอดภัยจ้ะพี่น้องจ้ามีหนอน อืม อืม ไหวบ่ ไหวอยู่จ้ะ ได้หัวคือเก่าจ้ะ ก็ยังดีเนาะ น้องจ้าสามดอกเรียง สามดอกเรียงกันไปจ้ะ เบิ่งจ้ะเพิ่นหัวจะผุดขึ้นมา อืมแต่ว่า เป็นตาโลมโลม โอ้ย หนอนรับประทานเลยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ทันเพิ่น หมา เบิ่งจ้ะ มาเบิ่งคู่นี้จ้ะพี่น้องจ้ะ อันจุ่มนี่ มีสี่ดอกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะเรียงกันอยู่ โอ้โอ้ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ เบิ่งพี่น้องจ้ะบ่ถึกหนอนจ๋อเนาะ ได้อยู่จ้ะ อืม งามจ้ะ มีดอก น้อยๆอยู่ใกล้ๆกัน กะ ได้อยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ บ่มีหนอนเนาะ พี่น้องจ้าเบิ่งจ้า เห็ดดำจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เห็ดอันผึ้งหวานเนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะแต่ว่าหมองนี้นี่ เห็ดดำเป็นเวิ้งไปเลยจ้า เก็บตัวบาทนี่ อืม โอ้ฝนตกกะบ่ย้านดอกเด้อคันแบบนี้ เฮ้อ เบิ่ง ไปเอากระตามาก่อน มาจ้ะพี่น้องจ้ามาม่วนนำอิ๋วเนาะ ฝนฝนเนี่ยจ้ะลุยเลยจ้ะเฮา โอ้ยสะอ่อนเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็นบ่น้อ เห็นบ่น้อ เพิ่นนั่นเพิ่นอิ่มน้ำฝนเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นละพลอยพลอย ปีนี้เป็นปีเห็ดดำอีหลี อยู่ก็สิเลือกเอาแต่ อันขาใหญ่ๆเนาะ หมานขนาดจ้ะพี่น้องจ้า ขาแต่ขาเพิ่นบ่ยาวเนาะจ้ะขาเพิ่นสั้นๆคือคนเก็บนี่ล่ะ <laughs> ขาสั้นๆคือคนเก็บนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม เป็นจุ่มเป็นจุ่มไปเลยเนาะจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะอิ๋วพ้อเห็ดผึ้งหวานอีกแล้วจ้า อืมบักงาม อัน แต่เพิ่นก็ยังแน่นๆอยู่เนาะจ้ะ อืมเพิ่นถูกอัน หนอนกิน เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้เห็ดผึ้งหวาน ดอกจุ่มๆเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็เห็ดดำจ้ะ เบิ่งนางงามสองนางเพิ่นยืนถ่าอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ปาด อุ้ยงามปาดพี่น้องจ้าเบิ่งดูคือมางามแท้จ้า ว้าย โอ้ ขา ขาบ่ถึกแต่ต้องเลยจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งดูค่ะ โอ้ยสะอ่อน ฝนฝนนี่กะสู้ตายคือเก่าแล้วขันงามปานนี้เนาะพี่น้องจ๋าเบิ่งดูจ้ะ อืม ฟังนี่เพิ่นนั่น เพิ่นพากันหัวแต่ออกปาด อ้าวนอนจัดอีกแล้ว นี่ มื้อนั้นอิวเก็บไปเพิ่นนั่นเพิ่นไปจอต่อในกระตาจ้ะพี่น้องจ๋าตกลงเห็ดอิวกะได้ไปตัดทิ่มตั้งหลายเนาะจ้ะ มึงจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศ ฝนฝนเนาะ พี่น้องจ๋าอิวพ่อเห็ดหนังไก่เด้อจ้า เห็ดหนังไก่หนังแกะ ดอกบักไงเด้อจ้าเบิ่งดูจ้า อืม บักงามเด้อจ้าพี่น้องจ๋า นี่ดอกหนึ่งอืม ข้างในนี่ก็มีจ้ะ โอ้ อยู่ทางในเข้าไปอีกก็มี อืม เพิ่นละพลอยเนาะจ้ะเพิ่นถืกน้ำ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวไปหาพื้นที่ในกระตาเนาะแยกเพิ่น นี่จ้ะเอาไว้ขอบนี่ แบ่งพื้นที่กัน โอ้ยดอกนี่ อืม หมานหมานหมานจ้ะ อันนี้ป่าเก่าคือจังคลิปที่แล้วเลยจ้ะป่าเดียวกัน เพิ่นละมีผู้เห็ดอีกอ้าวอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> อิวละเห็น เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่หม่องนี้ อยู่ละว่าอีหยังขาวๆอยู่ก็ลองเคลียร์เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดเผิงจ้ะ <laughs> น้อยๆนึงเพิ่นคืออั่นอยากให้อยู่เห็นเพิ่น อืมเพิ่นหัวตะขึ้นจ้ะพี่น้องจ้ะอืม อ้าวอยู่นี่ก็มี นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อุ้ยขางามเลย ขางามๆเลยจ้า อืมเพิ่นยังอ่อนๆอยู่ เห็ดอัน เห็ดอันนี้อยู่เดนมาร์กเพิ่นเอิ้น pigsvamp เด้อจ้ะเพิ่นก็สิอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็สิกระจายกระจายไปกลุ่มใหญ่ๆเลยจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะอิวมาอีกอันอีกฝั่งหนึ่งของป่าเด้อจ้ะเพิ่นก็ยังอัน มางอกทั้งฝั่งนี้อยู่เนาะจ้ะ โอ้ยโชคดีคักอิวเขามาเห็น เบิ่งจุ่มนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ อืมพู้นน่ะ ว้าย โอ้งามคักจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะงามงาม อืม สะอ่อนสะอ่อนจ้า จักว่าสิซูมกอใดเนาะ ก็เลย ก็เลยจัดไปเลยจ้ะสองกอ <laughs> สองสองกอในภาพเดียว เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม อันใกล้ๆกันนี่เห็ดขอนสนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแต่อิวกะ อิวบ่เก็บเพิ่นดอกเนาะเพิ่นว่าผู้ลางคนก็แพ้จ้ะพี่น้องจ้าอิวก็เลยอั่นอิวก็บ่เคยกินเพิ่นเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งจุ่มนี่จ้างามงามพี่น้องค่ะ เบิ่งดูจ้านี่แหม่เฮือ เอา ย่างไปเรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆเอ้านี่เด้เออโอ้ย ฝน ฝนกระตก ไม่กระดีดตาปะเนี่ยเอาน้ำลายกระย่อย <laughs> อืม เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าจุ่มหนึ่งอยู่ใกล้ๆกัน โอ้ยเบิ่งดี งามงาม โอ้ยอยากหัวกับของ อือป๊าดพี่น้องจ๋าเบิ่งดูจ้ะ คุณน่ะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า มีหม่องละ จุ่มสองจุ่มเนาะจ้ะ อืมสะอาด เลือกเอาจ้ะ เห็ดมีหน้าหน้าชนิดเลยจ้ะ <laughs> เลือกเอาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋าใกล้ๆกัน อยู่ย่าง ย่างเล่นไปเล่นไป อิ๋วก็ย่างเล่นไปเล่นไปอิ๋วก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ๋า เบิ่งจ้า โอ้ยอันจุ่มนี่ จุ่มนี่ดอกไงดอกงามอยู่จ้า อืม งามคักจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เก้าองศา ฝนก็ตก แต่กะบ่หนาวเนาะจ้ะอยู่อั่นอิ๋วใส่มาดีอยู่มื้อนี้ ที่สำคัญเนาะจ้ะคันนั่นคันอากาศหนาวๆนี่สำคัญที่สุดเลยก็คือ อั่น เท้าเราต้อง เราต้องอุ่นแล้วก็หัวเราต้องอุ่นอยู่ตลอดเวลา ส่ำนี้ก็ ก็อยู่ได้โดนแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อืม งามจ้ะ พี่น้องจ๋าเพิ่นก็มีไปคู่แก่คู่มุมเด้อจ้ะเบิ่งอิ๋วอั่นลองย่างเข้ามาเบิ่งเบิ่งพี่น้องอยู่หม้องนี้จุดแรกเด้อจ้ะ แล้วก็ เดี๋ยวอิ๋วสิพามาเบิ่งหม้องนี้ นี่อีกจ้ะจุดหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ากำลังพอดีเก็บเลยจ้า แล้วก็ฟังทางนี้อีกจ้ะพี่น้องจ๋าไปจ้ะเดี๋ยวอิ๋วพาพี่น้องมาเก็บเห็ดดำนำกันเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นกะ มีไปเรื่อยๆ เพิ่นนี่ไปเรื่อยๆอิ๋วก็เก็บไปเรื่อยๆคือกันจ้ะ มื้อนี้ยาวๆเลยจ้ะ แล้วก็มาเบิ่งฝั่งนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ อืม คักๆจ้ะ หมานคือเก่าเนาะจ้ะป่า ป่ามหัศจรรย์จ้ะ อยู่ใกล้ๆบ้าน อยู่ก็บ่ต้องไปไกล บ่ต้องขับรถไกลจ้ะพี่น้องจ้ะ เลือกเอาดอกใหญ่ๆคือเก่าเนาะ ย่างเล่นย่างหัวอันย่างออกกำลังกายไปกะ ก็พอได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้องจ๋า อยู่ก็ว่า ไคอยู่เนาะมื้อนี้หมานอยู่จ้ะ พี่น้องจ๋ามื้อนี้อิ๋วก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋าก่อนที่ฝนสินำลงมาแห้งกว่านี้จ้ามื้อนี้ก็ม่วนๆหมานๆกับอิ๋วคือเก่าเนาะจ้าเดี๋ยวอัน คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า เบิ่งเบิ่งเห็ดอิ๋วมื้อนี้จ้าพี่น้องจ๋าหมานอยู่เนาะ